สวัสดีครับ พี่น้องที่รักนกเขาใหญ่และชื่นชอบการต่อนกเขาใหญ่ทุกคนครับผม มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับลุงพนธ์คนรักนกเขาใหญ่เขาครับ นี่ลุงพนก็กำลังเข้าสายเมนคืนอยู่ครับ พอดีคลิปที่แล้วลงไปเกี่ยวกับการมัดสายเมนคืนนี่แหละ พอดีมีคอมเมนต์เขามาว่าเบิ่งบ่ค่อยชัดครับ ว่าผูกเงื่อนอิหยัง ลุงพนก็เลยสิมาเฮ็ดให้เห็นชัดๆนะครับ ขอโทษขออภัยนำ <laughs> ที่เฮ็ดคลิปที่แล้วไปกับเห็นบ่ชัด กะจุดใหญ่ใจความก็คืออยากนำเสนอไอ้เกี่ยวคืนครับ ก็มาเบิ่งกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิมีคำอธิบายพร้อม คลิปที่แล้วเป็นแค่ภาพประกอบ มีเพลงประกอบไป ครับ เงื่อนที่เฮามัดกะมาเบิ่งช้าๆครับ เฮาก็สิทบไปลักษณะนี้ครับ เบิ่งลักษณะคือเลข 8 นี่ครับ ทบกลับมา แล้วก็พับครึ่งเข้าไปครับ พับครึ่งเข้าไปแล้วก็กลับด้านมาจั่งซี้ แล้วก็สอดคืนเข้าไปพี่น้อง สอดคืนเข้าไปก็ปรับระดับให้มันดึง บ่แม่นปรับระดับ ปรับระยะ ดึงระยะให้มันได้ตามที่เราต้องการนี่ อย่างนี้ลุงพนเอาอยู่ 20 เซนพี่น้อง แต่ละอาจารย์เพิ่นก็เฮ็ดบ่คือกัน อาจจะ 15 เซน 18 เซน พลเอา 20 ลุงพนเอา 20 เซน ลุงพนเอาว่า พอดี FC เพิ่นมักขนาดนี้ กลางๆ เวลาปรับ พับขึ้น มันก็สามารถขยับระยะได้แหละครับ สั้นหลายมันก็ขยับไปมาลำบาก มัดแล้วก็สิออกมาเป็นลักษณะนี้ครับ นี่ กล้องก็บ่ซูมให้เนาะ เบิ่งหลักต่อไปพี่น้อง พอดีที่เพิ่นเข้าไปคอมเมนต์ว่าอาเทินคันสิเฮ็ดแล้วก็บ่เฮ็ดให้เห็นชัดๆแนวว่าซั่นเนาะ เบิ่งกันครับ เดี๋ยวขยายรูปขึ้นอีกหน่อยเบิ่ง คันขยายหลายภาพก็สิแตก ครับ วน ก็คือวนเสือกกลับมาครับ ไปที่แรกมันก็จะเป็นลักษณะกลมๆ นะครับ กลมๆ สิแล้วครับ พับกลับมาเป็นเลข 8 ลอดใต้นะพี่น้อง ลอดใต้ ลอดใต้ไอ้เสือก พับไปเป็นวงกลม มันสิเป็นเลข 8 จังซี่บัดนี้ ลอดใต้เสร็จขากลับขึ้นมานี่เอาขึ้นเทิงครับพี่น้อง ขึ้นเทิง แล้วก็พับเคิ่งขึ้น พับเคิ่งเข้าไป กลับด้าน ครับ แล้วก็สอดหลักห่วงคืนเข้าไป แล้วก็ปรับระยะให้มันได้พี่น้อง ได้ระยะตามต้องการแล้วก็ปรับให้มันเข้าที่เข้าทาง ได้ตามที่ต้องการเสร็จบัดนี้ก็ มันเป็นสายหลีดพี่น้อง คันเอามือดึงเจ็บบาดมือ ใส่คีมซอย ดึงมันแน่นๆ ครับ มาก็จะเป็นลักษณะนี้ ชัดบ่ล่ะ ครับ แน่นครับ เบิ่งหลักต่อไปครับ เอาแบบช้าๆ ชัดๆ วงเสือกกลับมา ลอดใต้ไป ลอดใต้แล้วก็ขากลับก็เอาขึ้นทับเป็นเลข ลักษณะเลข 8 นะครับ ขึ้นทับกลับมาลักษณะนี้ นี่ก็พับเคิ่งเข้าไป ทบเคิ่งแล้วครับ บัดทีนี้ก็ได้ลักษณะนี้ก็กลับทาง ก็สอดหลักคืนเข้าไป แล้วก็ปรับระยะดึง ดึงปรับระยะครับ ระยะตามที่เราต้องการ คันเฮ็ดห่วงใหญ่ปรับระยะยากจักหน่อยหนึ่งพี่น้อง เพราะมันต้องดึงยาว อันนี้เฮ็ดให้เห็นชัดๆ ครับ ก็เลยต้องดึงห่วงใหญ่จักหน่อยหนึ่งครับ เฮ็ดไวหลายพี่น้องก็บ่เห็น นี่เอาใหม่พี่น้อง ห่วงลักษณะ มัดลักษณะนี้ดีอย่างหนึ่งครับ เวลาดึงหลักคืนออกแล้ว มันบ่เป็นปม เราสามารถแก้ได้ เป็นลักษณะนี้ก็สอดเข้าไป สอดแล้วก็ดึงให้มันได้ระยะ ได้ตามต้องการ ทีนี้ก็ดึงให้มันแน่นพี่น้อง คีมซอย สั่นเสือกบาดมือครับ มือลุงพลนี่ ซึ่งถักเสือกผูกขา ซึ่งดึงเสือกสาย ดึงไอ้เฮ็ดคืนนี่บาดเบิดแล้วครับ <laughs> มีแต่ฮอยบาด นี่ยังไคอยู่ แต่ก่อนเรา โอ้ย เป็นร่องเป็นเขิบเบิดพี่น้องนะ นิ้วก้อย ก็บ่ได้เฮ็ดง่ายปานใดล่ะพี่น้องเอ้ย สำหรับลุงพลก็เฮ็ดมาจนชำนาญแล้ว มันก็ง่ายอยู่แล้วครับ ผู้หัดเฮ็ดนี่สิยากเติบครับ มาเบิ่งกันต่อไป ช้าๆ พี่น้องนะ วนเชือกไปใต้ ข้างใต้ ลักษณะเป็นเลข 8 ครับ แล้วก็วนกลับมา กลับมาเอาขึ้นเทิง ขึ้นเทิงแล้วก็พับ พับเข้ามากันจั่งซี้ก่อนก็ได้ ให้มันน้อยๆ มันสิได้เฮ็ดง่ายๆ สอดขึ้น ลักขึ้นเข้าไป ดึงให้มันได้ระยะแล้วครับ ตามที่เราต้องการ ปรับให้มันได้ลักษณะ ให้มันแนบสนิทดี นี่แหละ ดึงให้มันแน่น เรียบร้อยไปอีกลักหนึ่ง ครับ จักสิชัดบ่ชัดเด้อพี่น้อง นี่ว่าเฮ็ดได้ชัดที่สุดแล้ว กล้องมันเป็นกล้องโทรศัพท์ครับ ลอดไปเป็นเลข 8 กลับขึ้นมา ขึ้นเทิงๆ ทบเคิ่ง ปรับวงให้มันน้อยลง น้อยลงก็คืนสอดเข้าไป ก็คืนสอด ดึงปรับระยะให้มันได้ครับ ได้ระยะเราจัดให้มันสนิท จัดให้มันอยู่รูปอยู่ทรงมัน โอเค ได้แล้วทีนี้ก็ดึงให้มันแน่นคือเก่าล่ะ ครับ เราลักนี่ ลักก้อนหน้านี่ก็ไป ลักก้อนหน้ามาเสียบใส่โฟมไว้ ลักเฮาเฮ็ดหว่างหนึ่งหั่นก็ไปเสียบ เพื่อเอาระยะ เสียบ มันสิมีเฮ็ดฮูไว้ เสียบเพื่อเอาระยะมัน เสียบ ดึงเชือกกลับมา เบิ่งต่อไปครับ จุดใหญ่มันอยู่หม่องปมนี่แหละ ไปคือเก่าครับ ลอดไปเป็นเลข 8 ลอดเอากลับมาขึ้นเทิง พับเคิ่ง พับห่วงมันน้อยลงก่อนครับ ได้เห็นง่ายๆ สอดเข้าไป ดึงระยะให้มันได้ตามต้องการ จัดให้มันดี ให้มันสนิท ดึงให้มันแน่น คนบ่เคยเฮ็ดนี่ สายรีดบาดมือแล้วพี่น้อง บ่ฮู้จังหวะ เป็นเรื่องธรรมดาครับ บาดตลอด งัดต่อไปก็คือเก่า ลอดใต้ไปให้เป็นเลข 8 กลับมาขึ้นเทิง พับเคิ่ง จัดห่วงให้มันน้อยลง สอดหลักคืนเข้าไป ปรับระยะให้มันได้ ได้ระยะแล้วก็ดึงจัดให้มันสนิท ให้อยู่ในรูปในทรงมัน นี่ก็ดึงให้มันแน่น ครับผม ครับ ลักษณะนี้ ครับ ก็คงสิชัดเจนขึ้นพี่น้อง ก็สิเฮ็ดส่ำนี้พอแล้วครับ สำหรับพี่น้อง FC หรือที่เขามาเบิ่ง พี่น้องที่เขามาเบิ่งคลิปลุงพลเนี่ย อยากได้คืนไปใช้ครับ คืนหมานลุงพลก็โทรติดต่อเข้ามาได้ครับ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี่ หรืออยากได้เชือกผูกขา หรือสิสอบถามเรื่องใดก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้แล้วครับผม มาซื้อบ่หาบ่ว่ากันครับ สำหรับคลิปนี้ลุงพลก็สิขอจบไว้เพียงส่ำนี้ครับ โชคดีมีเงินใช้สู่ผู้สู่คนครับ สวัสดีครับ